จริงๆนะ มันถ้ามองใน moment ของความ beauty ก็ได้ ก็คือเปิดเพลงปลอบใจให้ เปิดเพลง respect เปิดเพลง respect นะครับ ก็คือหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้เรอัลมาดริดเนี่ย ทางฝั่ง ในสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวเนี่ย เขาเปิดเพลง You'll Never Walk Alone ให้กับลิเวอร์พูล
มันไม่ใช่ beauty of the game แล้วเนี่ยมันตอกย้ำแล้วนะ
คืออย่างนี้
<laughs>
ถ้ามองในฐานะแฟนบอลเนี่ย เราพูดได้เลยว่าเขา
เออ
respect เขาแบบ
ครับ
ให้เกียรติลิเวอร์พูลคู่แข่งที่แบบว่าตบมือให้เป็นคู่แข่งที่สมเกียรติอย่างนี้ได้ แต่ถ้ามองในแฟนบอลหัวร้อนอย่างเราเนี่ย แฟนบอลในฐานะที่แบบแฟนบอลหัวร้อนเนี่ยโธ่ก็เกมแรกชนะมา 5-2 มันยังไม่เปิดมันก็เตรียมการไว้แล้วก็ปลอบใจไปอย่างนั้นแหละ
อืม อืม อืม
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับสำหรับเราเนี่ยเราแพ้ก็คือแพ้ครับ แพ้ก็ไปว่ากันใหม่ในปีหน้านะครับ
อืม
แล้วก็เก็บไว้ในใจว่า
ธรรมดาธรรมดา อืม
แล้วก็เก็บไว้ในใจว่าเก่งแต่กับกูเนี่ย
<chuckles>
<laughs>